คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ พบกันอีกแล้วกับ langrisser นะครับ อีกคลิปหนึ่ง เริ่มต้นของคลิปนี้ต้อง ขอบอกคุณผู้ชมกับเพื่อนๆก่อนเลยว่า ต้องแก้ข่าวแล้วครับ ที่แอดเคยพูดไปเมื่อ สักประมาณ 2-3 คลิปที่แล้วเนี่ยจะจำไม่ได้แล้วครับ ที่แอดพูดไปว่า มันมี ไอ้เนี่ยครับเขาเรียกอะไรนะM ดูในข้อมูลดีกว่า MDEF เนี่ย นะครับเนี่ยพอเราเข้าไปดูข้อมูลใน status ของตัวละครเนี่ย HP นี่คือพลังก็คืออะไรเรียกอะไรเลือดของตัวละครพลังร่างกายประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มาเป็น Attack เราก็รู้กันว่าพลังโจมตี แล้วก็ อะไรอะ Intelligence นะฮะ แล้วก็มา DEF เนี่ยก็คือ Defense กับพลังป้องกัน แต่นี้ MDEF นี่แอดเคยพูดไปว่ามันคือมัน Multi Defense นะขอแก้ข่าวครับ แก้ข้อมูลว่าตัวนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ Multi Defense เป็น Magic Defense เป็นการป้องกัน เวทมนต์นะครับ Defense ธรรมดานี่คือป้องกันการโจมตีด้วยพลังกาย พลังกายภาพ ส่วน Magic Defense M Defense เนี่ยเป็นการป้องกัน เรื่องของ พลังเวทมนต์ต่างๆ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนเราท่านหนึ่งนะครับ ที่คอมเมนต์แจ้งมาใต้คลิปนะฮะคอมเมนต์แจ้งมาใต้คลิป ให้แอดทราบว่าไอ้ MDF เนี่ยไม่ใช่ Multi Defense แต่เป็น Magic Defense ก็ขอขอบคุณเพื่อนท่านนั้นด้วยนะครับ เป็นเพื่อนเรานี่แหละ คอเกมวางแผน คอเกม langrisser ด้วยกัน ก็ขอบคุณมากๆครับ ที่ เราเล่นเกม langrisser กัน แล้วก็มีอะไรเราก็มาแชร์กัน อะไรที่มันถูกต้อง ข้อมูลที่มันถูกต้องก็เอามาแชร์กัน บางทีก็ แต่ละคนบางทีก็ มีข้อมูลที่ เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ตรงบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับเพราะบางทีก็ดำน้ำแอดก็ยอมรับเลยแอดก็ดำน้ำ ไม่ค่อยได้อ่านคู่มือสักเท่าไหร่ นะฮะก็ขอบคุณอีกครั้งครับที่อุตส่าห์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า อันนี้คือ Magic Defense เนี่ยนะครับ Magic Defense ส่วน skin นี่ก็คือ skin เหมือนเกมทั่วๆไป นะฮะก็ คุณผู้ชมที่เป็นคอเกม langrisser ด้วยกัน หรือว่าคอเกมอื่นๆก็เหมือนกัน ใครมีอะไรดีๆ มีอะไรนั่นก็ แจ้งกันไปแชร์กันไปบอกกันไปเนี่ย ดีครับดีมากๆเลยครับ จะทำให้ วงการเกมเนี่ย สนุกได้อย่าง ถูกต้องนะฮะถึงแม้ว่าจะสนุกแบบเอาจริงเอาจัง หรือว่าอาจจะแบบชิวๆแบบแอดมินเนี่ย แอดมินเองก็ แบบชิวๆนะครับ ชอบแบบชิวๆนี่ก็แปลว่าเราแจ้งข้อมูลไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น Magic Defense นะครับ Magic Defense แล้วก็โอเค ก็ขอบคุณเพื่อนไปแล้วนะฮะที่อุตส่าห์ให้ข้อมูลมา หรือคุณผู้ชมจะเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเองก็เข้าไปได้นะครับ เข้าไปดูตรงข้อมูลนะครับนี่ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นแบบให้มีรายละเอียดชัดลึกเนี่ยคมชัดลึกก็เข้าไปดูได้นะแต่แอดไม่ได้เข้าไปดูเลยยอมรับเลย นะฮะมันเข้าไปตรงนี้นี่ครับก็จะมีแนะนำใช่ไหมครับ เขาก็จะมีแนะนำอะไรมีแจ้งข่าวมานี่ครับอันนี้คือหัวข้อ new เดี๋ยวต่อไปเราจะเข้าไปที่หัวข้อ guide นี่นะครับจะมีรายละเอียดเกี่ยวกับเกมมาแนะนำเราแตะเข้าไปเลยเห็นไหมครับ มือใหม่แล้วก็อันนี้การฝึกฝนของเทพเราอยากรู้เรื่องอะไรแล้วก็แตะไปเลยติ๊กไปเลยตามหัวข้อนี้ นะจะมีข้อมูลให้เราดู นี่ฮะ แตะ มือใหม่ปั๊บอยากดูเรื่องอะไร นะอยากดูเรื่องอะไรก็จะมีหัวข้อให้เราเลือก แตะปั๊บนะฮะ เนี่ยมีวิดีโอค่ายฝึกอารอนมือใหม่3อะไรเนี่ยฮะเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะแตะเข้าไปดูได้นี่ครับเนี่ย แตะตรงนี้เพื่อเข้าไปดูได้ ลองดูนะครับเนี่ยฮะ แต่อันนี้เป็นคู่มือ ที่ทาง ผู้สร้างเกมเขาได้เตรียมไว้ให้พวกเรา นะฮะ เรียนรู้ด้วยตัวเอง นะครับเนี่ยแต่แอดยอมรับเลยแอดไม่เคยเข้ามาดูเลย ถึงได้ขอบคุณเพื่อนที่อุตส่าห์แจ้งมา
Welcome to Langrisser,
<laughs> ไม่งั้นแอด ก็
home to the most detailed hero
สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็น multi
strategies for Langrisser Mobile.
แต่ที่จริงมัน คือ magic นะครับ
In this video,
อ่ะ แล้วก็ ถ้าเราสงสัยอยากจะถามก็ ถามทีมงานผู้สร้างก็ติ๊กเข้าไปที่ FAQ นี้ นะแล้วก็จะมีอีกหลายเรื่องให้เราเลือกสงสัยอยากรู้เรื่องเติมเงินเรื่องบัญชี เรื่องระบบต่างๆเรื่องของเกมการใช้น้ำยาประสบการณ์การพัฒนาคลาส นี่ฮะ ปัญหาที่เรามีเรารายงานไปถึงทีมผู้ผลิตได้และเรื่องของโค้ดรางวัลนี่แอดยังไม่ได้ไปลงเลยเนี่ยแอดรางวัลสัปดาห์นี้แอดยังไม่ได้ไปลงเลยนี่นะครับเนี่ยแล้วเรื่องของกิจกรรมพิเศษอะไรก็เข้าไปดูได้นะครับเข้าไปดูได้ โอเคนะครับ ก็ แอดก็จะออกจากหน้านี้ไปแล้วนะครับออกจากหน้านี้ไปแต่ที่ว่างทีก็ออกจากหน้านี้ไปนี่เรามาเข้าเรื่องเราที่ค้างไว้ เดี๋ยวที่เราค้างไว้เรามา เข้าที่ เมนูภารกิจใช่ไหมครับเราทำภารกิจหมดแล้ว สมมติว่าเราทำภารกิจหมดแล้วครบทุกอย่าง เนี่ยครบหมดแล้วเรียบร้อย ตอนนี้มันเหลืออยู่แค่นี้ ไอ้อันนี้ไม่เป็นไร อันนี้เหลือได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราจะได้รางวัลตรงนี้ด้วยเราจะต้องทำอันนี้ก่อน ต้องทำอันนี้ก่อนนะพอทำอันนี้เสร็จแล้วเราจะได้รับรางวัลอันนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวลองกันดูนะครับเราลองกันดูเลยว่า ถ้าเราทำตรงนี้เสร็จหมดเรียบร้อยเนี่ย ที่แอดเคยบอกว่าไอ้สามอันละไอ้สามอันท้ายเนี่ย ไอ้บอกให้มาไว้เป็นสุดท้ายเลยโดยเฉพาะอันนี้ นะครับ ให้มาสุดท้าย นะฮะอันนี้ให้อยู่สุดท้ายทีนี้เราจะมาดูกันว่าไอ้อันที่สุดท้ายเนี่ย สำเร็จแล้วมันจะเป็นยังไงดูนะครับ อันนี้ก็คือการ เข้าไปรอยแยกแห่งกาลเวลา3ครั้ง รอยแยกแห่งกาลเวลามันไปได้2ทาง แตะที่คำว่าไปนี่ก็ได้นะครับ ก็จะสามารถไปลงเล่นในรอยแยกแห่งกาลเวลานี้ได้นี่ครับ นะฮะ ถ้าเราไปโจมตีแล้วชนะเราก็จะได้3ดาว ชนะ3ดาวหรือ2ดาว อันนี้ยังไม่ได้โจมตีนะ ตรงนี้เยอะนะครับ มีหลายอย่างเราถอยหลังกลับไปดูเนี่ยมันจะมีหลายด่านเยอะมากเลย ไล่แต่ด่าน1เนี่ยฮะด่าน1เส้นทางแห่งการรุ่งโรจน์ อันนี้เป็นมาจาก langrisser ภาค2นะครับ langrisser ภาค2แตะเข้าไป เนี่ย ตอนนี้แอดเล่นผ่านไปหมดแล้วนะครับ สมมติว่ามาดูแล้วก็ได้รางวัล21ดาวไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราเข้าไปดูว่า ถ้าเราจะเข้าจากตรงนี้ก็ได้ อย่างกรณีเมื่อกี้ที่เขาให้ทำภารกิจ3ครั้งนะครับ3ครั้งในเรื่องของรอยแยกแห่งกาลเวลา เราก็แตะเข้าไป ในกรณีที่เราชนะ3ดาวแล้วนี่นะครับ เราสามารถที่จะแตะกวาดล้างได้เลย กวาดล้างได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ได้3ดาว เราต้องแตะที่โจมตี ถ้ายังไม่ได้3ดาวแบบอย่าไปดูตัวอย่างนะ อันไหนที่ยังไม่ได้3ดาว เนี่ย อันนี้ล่ะมีไหม ไม่มีนะครับ ถอยหลัง เรามาดูอันนี้ แตะเข้าไป อันนี้ที่หน้าปกติรอยแยกแห่งกาลเวลาภาคปกติ หมด ไม่มีแล้วหมดแล้วนะครับ3ดาวหมดแล้ว ก็แตะที่อันนี้ ถ้าเราทำภาคปกติหมดแล้ว เราจะไปทำภาคพิเศษอันนี้นะครับ แตะที่ นี่ ไอ้เข็มนาฬิกามันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลง แตะปั๊บวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ย แตะที่ตุ่มแดงก็ได้มันก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นภาคพิเศษเป็นอย่างยากนะครับ เป็นอย่างยาก เป็นอย่างยากแต่ว่าก็ผ่านหมดแล้วเหมือนกัน นะผ่านหมดแล้ว ก็เลยไม่มีตัวอย่างให้ดูอะไรที่มันเหลือ1ดาว ก็เอาเป็นว่าถ้ามันไม่ครบ3ดาวเนี่ยนะครับ มันไม่ครบ3ดาวเนี่ย เราจะถ้ามันไม่ครบ3ดาว เราจะต้องโจมตีเท่านั้น นะแต่ถ้าเราผ่าน3ดาวไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะกวาดล้างตรงนี้ได้ กวาดล้าง3ครั้งนะครับ3ครั้งเราก็จะผ่านภารกิจเมื่อกี้แล้วนะครับ กับอีกกรณีหนึ่งถ้าเราไม่เข้ามาที่ คำว่าไปแล้วเข้ามาที่ รอยแยกแห่งกาลเวลาอันนี้นะครับนี่ฮะ ถ้าเราไม่ได้เข้ามาที่รอยแยกแห่งกาลเวลาอันนี้ เราไปได้อีกที่หนึ่งคือตรงนี้ เนี่ยเราไม่กดปุ่มไปนะครับ เราถอยหลังกลับไปเลย เราไปเข้าตรงนี้ครับ เข้าที่ฮีโร่ นี่นะฮะ แตะที่ฮีโร่เลยครับ แล้วก็ไปเลือกดูอันไหนก็ได้ แตะที่ตัวละครได้ทุกตัว ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็แตะที่นี่ นะฮะเข้าไปดู status ตัวละครนี่ ตอนนี้พอเข้าไปดู status ตัวละครเนี่ยให้เราแตะที่ ให้เราไปดูรายละเอียดของ อุปกรณ์ 4 ชิ้นนะครับ อุปกรณ์ 4 ชิ้นนะชิ้นไหนก็ได้ทุกชิ้น แต่ต้องเลเวลยังไม่ถึง 50 นะครับ เลเวล 50 นี่ใช้ไม่ได้ 50 นี่ใช้ไม่ได้ 30 นี่ใช้ได้ 40 นี่ใช้ได้ โอเค แตะเข้าไปเลย แตะเสร็จแล้วก็ไปที่ตี นี่นะครับ ตี ตีป้าบเข้าไป ตีเข้าไปแล้วทำไงต่อ เรายังไม่ได้มาอัปเกรดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราไม่ใช้ ให้เราแตะที่อันกลาง up down นี่นะครับ up down นี่ up down นะ แตะ up down ปั๊บ เรามาดูนะครับ หน้าต่างนี้คือหน้าต่างที่ใช้ up down เนี่ย up down จาก 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว ให้เป็น 5 ดาวสูงสุด ตอนนี้มันอยู่ 4 ดาวนะฮะ 4 ดาวเลเวล 30 ยังถ้าเกิดอัพเป็น 5 ดาวก็จะเป็นเลเวล 40 แต่นี้มันยังอัพไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันไม่มี วัตถุดิบไม่มียังอัพไม่ได้ แต่ในที่นี้เราไม่ได้มาอัพครับ เราไม่ได้มาอัพ เราจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาดูนี่เลยนี่ เราจะดูว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการอัพเนี่ยมันมี 2 ชิ้นใช่ไหมล่ะ บางอันเนี่ยอุปกรณ์เนี่ยมันมีน้อยมันเหลือน้อย เราก็จะใช้ไอ้ที่เขาให้เราเข้าดินไอ้รอยแยกแห่งกาลเวลานะ มาอัพตัวมาอัพจากตรงนี้เลย นี่ก็รอยแยกแห่งกาลเวลานะครับ เนี่ยก็รอยแยกแห่งกาลเวลาทั้งคู่เลยนะครับ เป็นไอเทมที่ได้จากรอยแยกแห่งกาลเวลา เพราะฉะนั้นถ้าเราอัพตรงนี้ก็เท่ากับว่าเราเข้าไปใช้บริการของรอยแยกแห่งกาลเวลานั่นเอง แต่นี้อันนี้มันเหลือ100กว่า เหลือ117ยังเยอะอยู่นะครับ ยังเยอะอยู่ แล้วก็อันนี้152นี่เยอะเลย เยอะเลยฮะเดี๋ยวแอดไปดูซิว่าอันไหนที่มันน้อยๆหน่อย อันนี้เท่าไหร่ ดูอันนี้สิ ตี up down ดูกันนะครับนี่ไหนนี่98อันนี้103เอา98กันแล้วกัน98นี่มันต่ำกว่า100นี่ก็เลื่อนไปนี่นะครับ เราจะใช้บริการรอยแยกแห่งกาลเวลาตรงนี้เลยนี่เห็นไหมครับ รอยแยกแห่งกาลเวลานี่ อันนี้เข้าไปที่ด่าน3 3-7นะเราก็แตะที่คำว่าไปตรงนี้นะครับ แตะไปเลย แตะปั๊บมันก็จะลิงก์มาที่รอยแยกแห่งกาลเวลา พอลิงก์มาที่รอยแยกแห่งกาลเวลาแล้วเราดูว่าของเราผ่าน3ดาวหรือยัง